ลมโกกเย็นดีเลยทีเดียวนะครับการฟิตซ้อมสนุกสนานนะครับ มีชาวต่างชาติขึ้นไปรับเขาเรียกว่า ไปฝึกสอนเนี่ยนะครับเป็นรายวันและรายเดือนและรายสัปดาห์นะครับ ดูครับสอนคมโอ้ย
โอ้
แบกก้านคอครับ
ย โอ้ยหัวทิ่มเลยครับไหวไหมไหวไหม
หนึ่งนับแล้วครับแน่ๆ
ลุก โอ้โห ยังไม่ฟื้นนะ
<laughs> เวลาหน้าจอ
มี
เราก็อยู่ในข้างในนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับแฟนๆปกติจะดูเวลาของ scoreboard อ่างยักษ์ด้านเมืองได้นะครับ สวยมากครับลูกเมื่อสักครู่เตะ2ชั้นเลยนะครับ สิงห์ดำก็ชนะบักโนว่ามาใช่ไหม
ครับ
เมื่อวันจันทร์นี่ที่ผ่านมาเอาครับเดินศอกแล้ว สถานการณ์มันกดดันแล้วครับสองคม แม่ยังโชคดียังฟื้นกลับมาได้เป็นปลายยกแรกนะครับเตะด้านล่างแล้วตวัดขึ้นบนครับ2ชั้น
ครับ 2 แต้มยกที่ 1 ต้องตามให้ทันก่อน
แต้ม2 แต้ม อ้าวต้องอย่าเพลินนะอย่าเพลินนะ
เอาบุกเข้าไปครับ ดูครับพันศอกขวา มาเขาตั้งกำแพงหน้าเฉยๆนะครับ <laughs> มาดูแก้ไขไม่ได้ครับโอ้โห
โอ้ มวยไทยนี้นิ่งๆก็กินยากเหมือนกันนะคุณพี่กี้นะไม่ต้องลนลานเยอะครับฝ่ายรับ
มา ตั้งรับจับทางเก่งนะครับยอดทางด้านของชาติมังกร ทีมงานของช.ห้าพยัคฆ์นี่ ครูมะละกอบอกว่าของผมรุ่นกินช่างครับวันนี้อ่ะล็อกในเข้าไป กดไว้เลย
ถ้าผ่านยกนี้ไปได้เดี๋ยวขอภาพเตะก้านคอเลยครับทีมงานโปรดิวเซอร์นะครับ
สอนคม
อยากดูครับหลายๆรอบ ย้อนกลับไปดูหน่อยครับอยากเห็นได้ไหมครับ ผมเชื่อว่าแฟนๆอยากดูนะครับรวมถึงผู้บรรยายด้วยนะครับ เพราะว่ามันเร็วแล้วก็สวยนะครับ เมื่อสักครู่ติดโฆษณาครับอ้าวยังไง
เอาขาเป็นอะไรครับ
ครับ
ดูครับแมตช์โดนเส้นครับ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ดูครับ จังหวะไปโดนเส้นนะครับ
ห้ามได้คุณเบกกี้ห้ามได้ไหม
โอ้โหดูครับ ดูทำ
ยกฐานแล้วยกฐานแล้ว
หมดยกที่2ครับ1นับในยกที่1ยกที่2นี่โดนเตะทำท่าจะยอมนะครับ ยกที่3สอนคม จะมีไม้ตายจะมีอะไรงัดออกมาให้แฟนๆได้ชมไหมครับแต่ว่าชาติมังกรนี่โอ้โหเตะเข้าไปครับ
ผมว่าน่าจะมีปัญหาขาแล้วล่ะคุณเบกกี้
โอ้โหเนี่ยครับโดนแขนโดนขาโดน มันเหมือนมันช็อตไปทั้งล่างนะครับโอ้โหดูครับเตะแขนบังไม่ได้นะครับใช้แขนบังนะครับปล่อยแขนแล้วนะครับ
โอ้ กรรมการก็เล็งแล้วนะครับถ้าไม่ตอบไม่โต้หรือว่าโดนแล้วมีอาการก็ต้องเบรกแล้วครับ ยืดเยื้ออันตรายครับ เพราะว่าลำแข้งของชาติมังกรนี่ไม่ธรรมดาครับไม่ใช่หลังอย่างเดียวโอ้ย แขนห้อยหรือเปล่าคุณพิเชษ
ห้อยครับห้อย
มาโดนเข้าไปดอกนี้
ห้อยนะ
ตอนนี้ครับ เดินเข้าไปรับอาวุธอย่างเดียว สอนคมโอ้
โอ้นี่ครับ
ขา
โห
มันมี
ก็
ไปแบบ
อะไรแล้วครับนี่ครับ
ห้อยครับ
ไม่ไหว
ทั้งแขนทั้งขา
พอครับพอครับ
นะครับหยุด
แล้วครับ
อันตรายครับ
นะครับต้องหยุดนะครับต้องหยุด
ดู
ก็คง
ต้องหยุดนะครับ
ไม่น่าจะมีภาค 5 แล้วนะ
ครับ
ถ้าผลออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
ก็เป็นชัยชนะที่เด็ดขาดนะครับของ ทางด้านชาติมังกรช.ห้าพยัคฆ์นะครับในการพบกันเป็นครั้งที่4นะครับไฟแตกหักชนะ3แพ้1นะครับ ไปดูภาพช้าๆกันอีกทีครับ
ประมวลนะครับดูครับโดนอะไรก็สะดุ้งไปหมดนะครับ นี่ครับมีปัญหาตั้งแต่ยกแรกครับโดนเตะสับสมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ดอกแรกที่ได้นับครับสวยงามมากนะครับ ล่างและขึ้นบนเลยครับโอ้โห หนึ่ง เท้ายังไม่ตกนะครับเข้าขมับเลยครับคุณเบกกี้
มาโดนเข้าไปเต็มๆนะครับเข้าขมับนะครับถึงกับ4ขาเลยครับ ก็ เป็นชัยชนะที่เด็ดขาดนะครับชาติมังกรครับชนะเช็คเก้นน็อกเอาท์ยก3